สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 58 มีชื่อเสียงในจักรวาล ผู้นำเมือง Primal Chaos ยิ้มและกล่าวว่าแล้วฉันจะรอดู แม่น้ำพันสมบัติเป็นสมบัติล้ำค่าระดับสูงสุด และแม้แต่ปรมาจารย์ส่วนใหญ่ของจักรวาลก็ไม่อาจได้รับสมบัติเช่นนี้ ผู้นำเมือง Primal Chaos เพียงแค่ผู้สนับสนุนแทนที่จะคาดหวังให้เขาได้รับสมบัติล้ำค่าระดับสูงสุด บางทีท่านอาจจะไม่รู้แต่ฉันมีสมบัติล้ำค่า2ชิ้นแล้ว หลัวเฟิงคิดในใจว่าหนึ่งในนั้นคือ Force Armor และสำหรับ Star Tower มันเป็นหนึ่งในสมบัติล้ำค่าที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ผู้นำเมือง Primal Chaos ถามหลัวเฟิง ฉันมีบางอย่างจะถามคุณผู้นำเมือง Primal Chaos กล่าวแต่ทางเลือกเป็นของคุณ ได้โปรดอาจารย์ถามมาหลัวเฟิงตอบจักรพรรดิทรูยานหรืออาจารย์เจียนเฉินก็เป็นครูของคุณเช่นกันและนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันจำเป็นต้องบอกคุณเพิ่มเติมเกี่ยวกับเขา ผู้นำ Primal Chaos City กล่าวอย่างค่อยเป็นค่อยไปและสงบตามจริงแล้วจักรพรรดิทรูยานเจียนเฉินก็ฝึกฝนบนเส้นทางของเทพสัตว์ร้ายเช่นกัน อะไรหลัวเฟิงตกตะลึง มีผู้ทรงพลัง2-3คนบนเส้นทางนั้น แต่พวกเขาทั้งหมดเก็บเป็นความลับ ผู้นำ Primal Chaos City อธิบาย ผู้ที่มีพรสวรรค์ที่สุดในรุ่นของคุณ เช่นคุณและ Seven Blade Emperor ต่างก็เดินตามเส้นทางของ Beast God อย่างไรก็ตาม Beast God เป็นของ Astral God School ซึ่งการดำรงอยู่เป็นความลับสุดยอดในจักรวาลและทำให้คนที่ฝึกฝนตนตามทางของสัตว์ร้ายล้วนถูกเก็บเป็นความลับพวกเจ้าก็เช่นกัน หลัวเฟิงพยักหน้ามีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าหลัวเฟิงกำลังเดินตามเส้นทางของเทพอสูร ฉันบอกคุณแล้วเพราะอาจารย์ของคุณจักรพรรดิทรูยานกำลังติดตามเส้นทางของกฎดินและอวกาศ ผู้นำ Primal Chaos City กล่าว หลัวเฟิงตกใจโทเค็นมรดกเทพสัตว์ร้ายที่เขาเพิ่งได้รับมา คือเส้นทางกฎดินและอวกาศ คุณเป็นคนฉลาดและคุณต้องเดาว่าฉันหมายถึงอะไร ผู้นำเมือง Primal Chaos มองไปที่แม่น้ำสมบัตินับพันที่ไร้ขอบเขตและกล่าวต่อ จักรพรรดิ Seven Blade ได้รับโทเค็นจากเผ่าพันธุ์ของเรามาก่อน ด้วยศักยภาพของคุณคุณจะได้รับเมื่อคุณกลายเป็นอมตะอย่างเป็นทางการ ในทางกลับกันเขากล่าวต่อ อาจารย์ของคุณทรูยาน Emperor คือจักรพรรอดิไม่มีโอกาสเหมือนคุณเขาเป็นเพียงจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันโดยฝึกฝนมาเป็นเวลานานเป็นพิเศษและได้รับคำแนะนำจากผู้มีอำนาจอื่นๆในเผ่าพันธุ์ของเรามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาเพื่อรับโทเค็นจากการแข่งขันเขายื่นใบสมัครมาก่อนแต่เขาไม่เคยได้รับการอนุมัติใดๆดังนั้นเขาจึงไม่สามารถรับโทเค็นด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามโทเค็นเป็นทรัพยากรที่หายากที่สุดในจักรวาลและเราสามารถหาพวกมันเจอได้ด้วยโชคเท่านั้น ซึ่งหลอร์ดแห่ง Sector สามารถได้มาโดยบังเอิญ แต่ถ้าปราศจากโชคอัศวินแห่งจักรวาลจะไม่สามารถหามันเจอได้แม้ว่าเขาจะหาทุกตารางนิ้วของจักรวาลก็ตาม ผู้นำเมือง Primal Chaos มองไปที่หลัวเฟิงทรัพยากรในเผ่าพันธุ์ของเราเป็นของมนุษย์ทุกคน แม้ว่าจะมีสมบัติมากมายแต่ก็ต้องมอบให้แก่ผู้ที่มีพรสวรรค์ที่สุด และต้องอยู่ภายใต้ดุลยพินิจของผู้อาวุโสทุกคน แต่ตอนนี้มีวิธีช่วยครูของคุณแล้ว ฉันพนันได้เลยว่าคุณคงเข้าใจที่ฉันหมายถึงแล้ว ผู้นำเมือง Primal Chaos กล่าวต่อคุณสามารถมอบโทเค็นให้ครูของคุณได้โดยตรง ตอนนี้ครูของคุณกำลังจะไปยังดินแดนแห่งมรดก แอละมันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา เนื่องจากเขาอาจกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาล เขาอาจล้มเหลวได้เพราะเขามีสมบัติน้อยกว่าคุณหรือ Seven Blade Emperor คุณสองคนเกือบจะเป็นคู่แข่งของเขาด้วยการฝึกฝนระยะสั้นๆ ฉันยินดีที่จะมอบให้อาจารย์ของฉัน หลัวเฟิงมีน้ำตาไหลออกมาจากหัวใจ แล้วเขาตอบโดยไม่ลังเลใดๆ เราต้องชดใช้หนี้บุญคุณให้อาจารย์ทรูยาน ฉันจะได้รับโทเค็นต่อไปเมื่อฉันกลายเป็นอมตะ เขาคิดทั้งหมดที่ฉันต้องทำคือรอหาร่างกายที่สามของฉันให้ได้ก่อน แล้วฉันจะกลายเป็นอมตะอย่างไรก็ตามครูของฉันได้รอคอยสิ่งนี้ชั่วนิรันดร์แล้ว การรอคอยเพียงเล็กน้อยเพื่อแลกกับโอกาสอันยิ่งใหญ่สำหรับครูของฉันนั้นคุ้มค่าอย่างยิ่ง ตัดสินใจแล้วเหรอไม่เสียใจใช่ไหมผู้นำเมือง Primal Chaos มองไปที่หลัวเฟิง ไม่ฉันจะไม่เสียใจหลัวเฟิงกล่าวพร้อมพยักหน้าอย่างจริงจัง ยอดเยี่ยมผู้นำเมือง Primal Chaos พยักหน้าเอาละคุณจะมอบโทเค็นให้อาจารย์ของคุณ อย่างไรก็ตามคุณไม่จำเป็นต้องรอให้กลายเป็นอมตะเพื่อไปยังดินแดนแห่งมรดก ฉันจะยื่นใบสมัครให้คุณปกติแล้วคุณจะได้รับหนึ่งชิ้นหลังจากเข้าสู่ระดับอมตะ แต่ฉันคิดว่า Master of Sky Wolf จะทำให้ข่าวของ Blade River Emperor แผ่กระจายต่อสาธารณะ ปรมาจารย์แห่งหมาป่าสวรรค์หลัวเฟิงตกตะลึง ใช่ผู้นำเมือง Primal Chaos กล่าว จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดเป็นเจ้าผู้ครองดินแดนเขาจะบอกให้ทุกคนรู้และจะขัดเกลาเรื่องราว เมื่อมันเป็นที่รู้จักเผ่าพันธุ์สูงสุดจำนวนมากจะจับตาดูคุณและพยายามลอบสังหารคุณ ผู้นำเมือง Primal Chaos ถอนหายใจเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็จะรู้เช่นกัน ตัวตนของคุณในฐานะจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดนั้นเป็นที่รู้จักเพียงไม่กี่คน แต่ในไม่ช้ามันก็จะเปลี่ยนไปเขากล่าวต่อฉันจะใช้เป็นข้ออ้างในการยื่นคำร้องสำหรับโทเค็นมรดกให้กับคุณ เนื่องจากคุณแข็งแกร่งพอๆกับ Seven Blade Emperor คุณจึงมีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่ดินแดนแห่งมรดกแล้ว ผู้นำเมือง Primal Chaos ยิ้ม แม้ว่าจะเป็นสถานที่อันตรายแต่มาจากการแข่งขันภายในเผ่าพันธุ์ของเราเท่านั้น เนื่องจากไม่มีใครจากเผ่าพันธุ์อื่นกล้าที่จะลอบสังหารคุณในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันคิดว่าโทเค็นจะได้รับ อย่างไรก็ตามฉันไม่แน่ใจ 100% ท้ายที่สุดพวกมันเป็นทรัพยากรของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมด และทั้งหมดที่ฉันรับผิดชอบคือบริษัทจักรวาลเสมือนจริง พวกรุ่นพี่อาจจะห้ามปรามเพราะก่อนหน้านี้มีแต่ผู้อมตะเท่านั้นที่เข้าไปได้ ข้าจะบอกว่าเจ้ามีโอกาสสำเร็จมากกว่าล้มเหลว ขอบคุณครับอาจารย์หลัวเฟิงกล่าวเขาชื่นชมความช่วยเหลืออย่างแท้จริง ยังคงมีความแค้นระหว่างพี่น้องดังนั้นโดยปกติจะมีการแข่งขันซ่อนเร้นระหว่างพลังทั้ง5ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ มันคงเป็นไปได้ยากเนื่องจากทรัพยากรไม่ได้เป็นเพียงของผู้นำเมือง Primal Chaos เท่านั้น ยิ่งคุณมีอำนาจและมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งใช้ทรัพยากรได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ผู้นำเมือง Primal Chaos กล่าวด้วยรอยยิ้มเขาพอใจที่จะมองไปที่หลัวเฟิง แม้ว่าเขาจะรู้จักบุคลิกของหลัวเฟิงจากประสบการณ์แล้ว แต่เขาก็มีความสุขเมื่อเห็นความเต็มใจของหลัวเฟิงที่จะมอบโทเค็นให้จักรพรรดิทรูยานอย่างไม่ต้องสงสัย เห็นได้ชัดว่าหลัวเฟิงรู้วิธีแสดงความขอบคุณ Blade River Emperor เป็นเพียงขุนนางแห่ง sector ข่าวดังกล่าวเหมือนฟ้าผ่าและทำให้สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังทั้งหมดตกใจ ก็เหมือนกับข่าวแตงโมตกน้ำมันแพร่กระจายราวกับไฟป่าและผู้มีอำนาจมากมายของเผ่าพันธุ์มนุษย์รู้เรื่องนี้ภายใน1 วัน ผู้คนทุกที่ในเมืองฮงอาไลแอนกำลังพูดถึงเรื่องนี้ จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดเป็นลอร์ดแห่ง sector เขาสามารถสังหารจักรพรรดิผู้สูงสุดได้ และตอนนี้ผู้คนต่างพูดว่าเขาเป็นเพียงผู้ครองดินแดน เป็นไปได้อย่างไรที่ลอร์ดแห่ง sector จะแข็งแกร่งเช่นนี้ มันอุกอาจ มันต้องเป็นข่าวปลอม มันเป็นเรื่องจริงทั้งเผ่าอสูรและเผ่าอื่นๆได้รู้เรื่องนี้แล้ว และพวกเขาได้เสนอเงินรางวัลสำหรับการสังหารจักรพรรดิเบดริเวอร์ผู้นี้แล้ว ถ้าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆทำไมผู้มีอำนาจจำนวนมากจึงไม่สามารถแยกแยะเขาออกได้ รัศมีระหว่างหลอดภาคและผู้อมตะนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง พวกเขากล่าวว่าจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดได้รับสมบัติล้ำค่าซึ่งปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเขา สมบัติล้ำค่า จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดมีสมบัติล้ำค่า นั่นอาจทำให้อัศวินแห่งจักรวาลคลั่งไคล้ได้ มันเป็นความบ้าคลั่งข่าวที่ว่าจักรพรรดิเบดริเวอร์เป็นลอร์ดแห่ง sector และจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดมีสมบัติล้ำค่าทำให้ผู้มีอำนาจมากมายอิจฉา หนึ่งสามารถบอกได้ว่าสมบัติอันล้ำค่าอันน่าดึงดูดใจ จักรพรรดิเบสริเวอร์เขาเป็นใครกันแน่เขาเหนือจินตนาการกว่าเคอร์ตี้ในตำนานเสียอีก บางทีอาจจะเป็นหลัวเฟิงเพราะเขาคือลอร์ดภาคที่มีอำนาจมากที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์และผ่านภูเขาฟ้าระดับลอร์ดของ sector ไปแล้ว ฉันไม่คิดว่าเป็นหลัวเฟิงแต่มันอาจเป็นพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมซึ่งถูกปกปิดอยู่ตลอดเวลา และความสามารถนี้แข็งแกร่งกว่าทั้งเก้ดีและหลัวเฟิงและนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาเก็บไว้เป็นความลับและมอบสมบัติล้ำค่าแก่เขาเพื่อปกปิดมัน พรสวรรค์ทั้งหมดมาจากไหนหลัวเฟิงเป็นอัจฉริยะในยุคของเราแล้ว บางทีจักรพรรดิเบสริเวอร์คนนี้อาจเป็นหนึ่งในผู้ที่มีพรสวรรค์มากที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ และแข็งแกร่งกว่าเก้ดีและหลัวเฟิงเสียอีก ฉันยังคิดว่าเป็นหลัวเฟิงเป็นไปไม่ได้ที่อัจฉริยะเช่นนี้จะไม่เปิดเผยตัวตน ภายในจักรวาลอันไร้ขอบเขตและเผ่าพันธุ์หลายร้อยล้าน สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่เคยได้ยินข่าวของจักรพรรดิเบสริเวอร์ พวกเขายังรู้ด้วยว่าจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดเป็นของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วเขาเป็นใครหลายคนคิดว่ามันคือหลัวเฟิงเพราะจากสิ่งที่พวกเขารู้มีเพียงหลัวเฟิงเท่านั้นที่มีศักยภาพเช่นนั้น พ่อครับคุณเป็นจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดหรือเปล่า super family บางคนในจักรวาลกันวูของเรายังพูดถึงจักรพรรดิเบลดริเวอร์ในระหว่างการทำธุรกิจฉันเคยได้ยินข่าวมาบ้างและเดาว่าเป็นพ่อ ในอ่าวเก้าดาวของเกาะมังกรดำหลัวเฟิงกำลังรับประทานอาหารกับครอบครัวของเขา ฉันก็เคยได้ยินมาเหมือนกันซูซินกล่าว อย่าสอบสวนฉันหลัวเฟิงกล่าว หลัวผิงและหลัวไห่ยิ้มเพราะพ่อของพวกเขาคงจะปฏิเสธถ้าไม่เป็นความจริง พ่อคุณสุดยอดมากหลัวไห่กล่าวพร้อมเบิกตากว้าง อย่าลืมว่าห้ามบอกใครหลัวเฟิงกล่าวขณะที่เขาเหลือบมองที่ลูกชายของเขา เรารู้หลัวผิงกล่าว เรารู้ว่ามันจริงจังแค่ไหนลั่วไห่ตอบด้วยความตื่นเต้น แม้ว่าจักรพรรดิเบสริเวอร์จะยังไม่กลายเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดในจักรวาล แต่เขาได้รับชื่อเสียงอย่างแพร่หลาย และชื่อของเขาจะอยู่ในประวัติศาสตร์ตลอดไป นั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการเหรอ ชื่อเสียง นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฉันที่เพิ่มขึ้น หลัวเฟิงคิดฉันจะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นตั้งแต่ตอนนี้ฉันอยู่จุดสุดยอดแล้ว และเผ่าอสูรพวกคุณจะแพ้ในที่สุด